สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามา เลี่ยมตะกรุดนะครับในทรงที่เป็นหลอดนะครับ แต่เราจะใส่หัว ที่เป็นอะคริลิกหนานะครับทำเป็นหัวบัวนะครับ ส่วนด้านล่างเราก็จะใช้อะคริลิกประมาณ 5 มิลนะครับทำเป็น เลนขยายนั่นเองนะครับ นี่ ตะกรุดจะเป็นลักษณะไหนก็แล้วแต่นะครับ เพื่อนก็ ดูขนาดที่สามารถเข้ากับหลอดตะกรุดของเราได้นะครับก็เลือกมานะครับ วัดขนาดมาให้เข้าได้ พอดีๆนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมา วัดขนาดความยาวครับ ความยาวของหลอดตะกรุดนะครับ อย่างตะกรุดนี้ มีความยาวนะครับ มีความหนา นะครับ มี เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ย เบอร์ 16 นะครับ ใช้เบอร์ 16 เลยทีเดียว นะครับ เบื้องต้นเราก็เอามาเทียบดูว่า ชิ้นงานนะครับกับหลอดตะกรุดเนี่ยสามารถใส่กันได้ไหมนะครับ อันนี้ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะฮะ ใช้เบอร์ 16 เลยทีเดียวนะครับ จะเข้าได้พอดีเลยครับ เข้าพอดีนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เล็กกว่านี้ใส่ไม่ได้เลยนะฮะ หลอดตะกรุดก็ ลองเลือกซื้อมาไว้ติดร้านไว้นะครับเพื่อนก็ ไล่มาหลายๆเบอร์ก็ดีนะครับ เบื้องต้นเราก็มาวัดความ นะครับ ความยาวนะครับ ความยาวได้เท่าไหร่เราก็ไปตัดมานะครับ เอาให้กะว่ากดฝาบนฝาล่างไปแล้วนะครับ ให้ตะกรุดแน่นที่สุดนะครับ อาจจะมีขยับบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ให้แน่นได้ที่สุดนะครับ นี่ลักษณะนี้ครับ ลองเทียบดูนะครับ จับดูอย่างนี้ กดหัวกดท้าย ใช้อะคริลิกนะครับ อย่าใช้มือนะฮะ นี่ครับ มันจะไม่ดิ้นนะฮะ นี่นะครับ ทำแบบนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนก็ มาดูส่วนของการ ทำหัวบัวนะครับ แล้วก็เลนตรงตูดนะฮะ นี่ ดู ส่วนในส่วนของหัวบัวผมจะใช้เป็นอะคริลิก ที่มีความหนา 15 มิลนะครับ นี่ครับตัวนี้ ถ้าเราไม่มี 15 มิลเพื่อนก็ต่ออะคริลิกได้นะครับ หาอะคริลิก6มิลนะครับ6มิล8มิลมาต่อกันก็ได้นะครับ ให้มีความสูงประมาณนี้มันจะพอดีในการแต่งหัวบัวก็คือ15มิลนะครับ นี่ นะครับแล้วก็ส่วนด้านล่างนะครับจะทำเป็นเลนขยายนิดนึงก็ใช้5มิลนะครับ5มิลขึ้นไปนะครับ ไซส์ขนาดนี้5มิลกำลังสวยนะครับ นี่ติดแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วนหน้าสัมผัสเราก็ต้องไปขัดให้มาเรียบๆนะครับเหมือนเรา ทำงานครอบแก้วเลนใสนั่นเองนะครับหน้าสัมผัสของหลอดนะฮะใช้ตะไบให้เรียบนะครับแล้วก็เอาไปขูดกับกระดาษทรายนะครับ ให้เขาเรียบๆนะครับ นี่ นะครับเริ่มต้นเลยนะครับเดี๋ยวแปะกระดาษกาวบนหลอดนิดนึงนะครับป้องกัน กับการเกิดริ้วรอยฉกรรจ์นะฮะ แล้วก็ไปเลือกตัวหนีบที่อ่อนๆนะครับธรรมดาก็พอนะครับที่สามารถ หนีบตัวนี้ได้นะครับคือตัวใหญ่หน่อยนะครับประมาณนี้ นี่มันก็จะหนีบพอดีนะครับ เสร็จแล้วเราจะมาเดินนะครับ ฝาที่จะทำหัวบัวก่อนนะครับ ก็เดินเหมือนการเดินครอบแก้วเลนใสนะครับ <coughs> เนี่ยครับก็บากมุมไว้หน่อยนะครับ ส่วนบนนะครับให้ยาง มีร่องในการรัดได้นะครับนี่บากสัก2หรือ3ก็ได้นะครับ แล้วเราก็รัดยางปกตินี่แหละครับเหมือนเราทำครอบแก้วเลนใสนะครับ จุดนี้มันจะช่วยพยุงนะครับไม่ให้ฝาเราเคลื่อนแล้วก็ มันจะ ช่วยทำหน้าที่แทนการใช้ตัวหนีบนั่นเองนะฮะ รับประกันอยู่ครับ <coughs> นี่ประมาณนี้แน่นเป๊ะครับ นี่แล้วเราก็ใช้ใบมีดนะครับ ผมจะใช้ใบมีดนะครับในการหนุนนะครับจะเป็น2ใบ3ใบก็ได้นะครับแล้วแต่ นะครับ หนุนเพื่อนะครับให้มันมีช่องนะครับในการ ให้น้ำยาเนี่ยเขามีการ หนานิดนึงนะครับถ้าเกิดน้ำยาเราใช้การ ทาน้ำยาเลยนะครับน้ำยามันอาจจะบางเกินไปนะครับ ในขณะที่เราทำการปัดเงา ฝาเราอาจจะรั่วได้นะครับ นี่ครับผมใช้น้ำยา AAC ผสมกาวร้อนตัวที่ใช้ทำหัวบัวนั่นแหละฮะ ก็จะหยอดนะครับซ้ายขวาก่อนนะครับให้น้ำยาเซตตัวแล้วก็ไปหยอดที่ใบดึงใบมีดออกแล้วก็หยอดตรงใบมีดนะครับ ทีนี้การเชื่อมต่อมันจะทำให้มีน้ำยาที่หนานะครับแล้วก็การประสานจะเป็นไปค่อนข้างเหนียวแน่นนะครับ เนี่ยครับก็คือปกตินะครับหยอดตรงนี้ปกติจะใช้พู่กันก็ได้นะครับ หยอดปกติซ้ายขวานะครับทิ้งให้เซตตัวประมาณนาทีหนึ่งนะครับง้างแล้วก็ ครับ ดูนะฮะเติมเข้าไปนะครับ ทำอย่างนี้นะครับง่ายๆเลยนะครับ ดึงใบมีดซ้ายขวาแค่นั้นเองนะครับน้ำยาให้มันหนานิดนึงนะครับ นี่ไม่งั้นมันจะบางเกินไปนะครับเพื่อนนี่แค่นี้เองหนีบทิ้งไว้นะครับ ทิ้งไว้5นาทีนะครับ5นาทีแล้วเราก็หนีบอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ ทำเหมือนกันเลยนะครับง่ายๆเลยนะครับนี่ อย่างนี้มันจะทำให้การเชื่อมต่อการประสานเนี่ยมันมีน้ำยาที่ หนานิดนึงนะครับ มันจะทำให้คงทนนะครับแข็งแรงนะครับ นี่ฮะ พอแห้งเสร็จนี่ จะเจียจะอะไรก็แล้วแต่นะครับมันไม่หลุดนะครับเพื่อนมันเพราะว่ามันมีน้ำยาที่ หนานะครับ ถ้าบางทีเราประกบไปเฉยๆโดยที่เราไม่ได้ลองใบมีดแล้วเราก็ ทาน้ำยาประสานอะคริลิกบางทีมันเข้าไปแบบ เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับ นี่ครับประมาณนี้ ครับ ฝาหลังก็ทำเหมือนกันนะครับเอาชิ้นงานของเราใส่ไปนะครับเนี่ยทิ้งไว้10นาทีนะครับเอาชิ้นงานของเราคือหลอดตะกรุดใส่ไปในหลอดนะครับแล้วก็ นำเจ้าตัวฝานะครับฝาล่างขึ้นมาทำขั้นตอนเหมือนกันกับฝาหน้าเลยนะครับเพื่อน ทำเหมือนกันเลยนะฮะ ก็วางใบมีดหยอดหยอดหยอดแล้วก็ดึงใบมีดออกก็จบนะครับ เนี่ยครับ นี่แบบนี้เลยครับ โอเคนะครับ เดินน้ำยาเหมือนกันเลยนะฮะ ทำเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ2ชั่วโมงนะครับตรงนี้ทิ้งไว้2ชั่วโมงนะครับ แล้วผมก็ จะมาเจียนะครับ2ชั่วโมงนี้แห้งสนิทเลยนะครับ สำหรับการใช้สูตรกาวร้อนตัวนี้นะครับ สนิทแบบแข็งเป๊กเลยนะฮะ <coughs> นี่ครับไปเจียด้านล่างให้มันเป็น เจียจนมันชิดขอบของหลอดนะครับแล้วก็ทำให้เป็นมนๆนะครับด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับด้านหัวก็เจียให้ชิดขอบของหลอดนะครับแล้วก็เป็นมนๆกลวยสูงไปนี่ครับลักษณะนี้นะครับ เหมือนดินสอนะฮะเหมือนดินสอเทียนนะครับเจียประมาณนี้เลย <coughs> นี่ครับ นี่ครับความสูง15มิลมีระยะเผื่อการทำหัวบัวที่ดีนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาแต่งเจ้าตัวเลนขยายด้านล่างก่อนนะครับ ใช้ตะไบเราค่อยๆแต่งนะครับ แต่งไปอย่างนี้นะครับ ตัวนี้แข็งแรงมากๆครับ การเชื่อมต่อลักษณะนี้จะแข็งแรงมากเลย นี่ครับ ตะไบไปเรื่อยๆนะครับให้เสมอในส่วนของหลอดนะครับเดี๋ยวเราค่อยขัดกระดาษทรายเอานะครับเพื่อเก็บความเนียนนั่นเองนะครับ นี่ไม่ต้องกลัวรั่วนะครับเพื่อน นี่ ด้านบนนี่ครับด้านบนก็ทำคล้ายๆหัว ดินสอเทียนก่อน นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มโซโล่จากด้านล่างให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ค่อยไปแต่งหัวบัวกันนะครับ เป็นการ ทำหัวบัว โดยใช้ อะคริลิกชิ้นเดียวนะครับเราจะไม่ใช้การนำหัวบัวมาต่อกันนะครับ ครับ เนี่ยครับ มันก็จะเป็นนูนๆอย่างนี้นะครับพอมองมามันก็จะเป็น แนวเลนขยายนะครับตัวนี้นะครับนี่ ประมาณนี้ไปก่อนนะครับ นี่ นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำนะครับเจ้าหัวบัวกันนะครับ จุดนี้เลือกดีไซน์นะครับเดี๋ยวเอาแบบง่ายๆก่อนนะครับ เอาแบบง่ายๆก่อนนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะเนี่ยครับระยะหัวบัวมันได้พอดีเลยนะครับพอดีสวยครับ พอดีสวย เดี๋ยว mark ก่อนนะครับ mark ส่วนนี้ขึ้นไปประมาณ 3-4 มิลนะครับ จากเจ้าตัว ขอบการประสานนะครับเห็นไหมฮะประมาณ 3-4 มิลนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปเข้าเครื่องเจียนะครับเจียซ้ายเจียขวานะครับให้มันเหลือระยะที่แต่งหัวบัวเนี่ยบีบเข้ามาเนี่ยให้มีประมาณ6มิลนะครับ เนี่ยครับเจียซ้ายเจียขวามาอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมครับให้มันเหลือเหมือนลักษณะเป็นอะคริลิก6มิลนะครับเหมือนอะคริลิก6มิล อยู่ตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะ พอเจียเสร็จแล้วก็มาแต่งปกติเลยครับทีนี้นะครับ แทงหัวบัวได้ปกติเลยครับไม่ต้องกลัวหลุดครับ ที่เราประสานกับหลอดตะกรุดไว้ไม่หลุดครับ นี่ครับ นึกภาพตอนเราแทงหัวบัวชิ้นงานของเรานั่นเองนะครับ เหมือนกันเลยฮะ นี่ครับ slope ซ้าย slope ขวาก่อนนะครับแล้วก็ขึ้นลำแต่งหัวบัวได้เลยนะฮะ นี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับในการ ทำ ฝาหลอดตะกรุดนะครับ ที่เราดีไซน์ได้เองนะฮะ นี่ครับ แต่งได้สบายๆเลยนะครับก็ การประกบหลอดเสร็จแล้วเราก็ควรรัดยางทิ้งไว้ลักษณะนี้นะครับก็2ชั่วโมงนะฮะ2ชั่วโมงถือว่าแห้งกำลังดีเลยนะครับ ก็มาแต่งสบายๆเลยนะครับ ค่อยๆแต่งไปนะครับก็ประมาณนี้ slope ลงมาหาในส่วนของ ขอบของหลอดตะกรุดนะครับ นี่ครับ slope ลักษณะนี้นะครับให้มันเป็นมนๆนะครับนี่ครับมนแบบนี้ครับนี่ ใช้ตะไบท้องปลิงนะครับ slope เข้ามานะครับ มันก็จะรับกันพอดีสวยนะครับนี่ โค้งๆมนๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับค่อยๆหมุนแล้วก็แทงตะไบลงไปลักษณะนี้นะครับ ในส่วนกาวร้อนผสม AEC นะครับที่เราใช้ หยอดหัวบัว นะครับ แต่เรามาใช้ในงานนี้มันจะทำให้งานของเราประสานและก็แห้งได้เร็วขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็น น้ำยาสูตรที่ดีนะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้ดูนะฮะ นี่ครับ นี่ครับแต่งหัวบัวได้ปกติเลยครับ ทีนี้เราไม่จำเป็นต้องทำ ลักษณะ ตัดหัวบัวมาซ้อนกันอะไรอย่างนี้นะครับมันก็ ตัวนี้มันค่อนข้างแข็งแรงกว่านั่นเองนะครับเพราะว่ามันเป็นอะคริลิกชิ้นเดียวกันนั่นเองนะฮะ นี่ครับ ค่อยๆแทงหัวบัวลักษณะนี้ไปนะครับก็นิ้วกลางก็ประคองไว้นะครับประคองลักษณะนี้นะครับแล้วก็ทำให้เว้าก็ใช้ด้านหลังของตะไบนี่ครับนี่แทงลงไปทางซ้ายแทงลงไปทางขวามันก็จะเป็นเว้านะครับเป็น ในส่วนของ ทรงพลิ้วๆนั่นเองเนี่ยครับ นี่ ลองทำบ่อยๆครับเดี๋ยวนิ้วเราจะถลอกนะครับถ้านิ้วถลอกลักษณะนี้ใช้ได้ นะครับก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อุตส่าห์ชมคลิปจนจบนะครับแล้วก็ไม่กดข้ามโฆษณาด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ส่งรูปนะครับมาให้ผมติชมนะครับอย่างน้อยท่านก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะครับมีความกล้าหาญนะครับ กล้าที่จะให้ติชมนะครับเพื่อที่ตัวเองจะได้นำไปแก้ไขนะครับท่านคิดถูกแล้วละครับที่ทำอย่างนี้นะครับอย่าเก็บมันไว้คนเดียวนะครับเรื่องพวกนี้นะครับผมเปิดโอกาสให้เพื่อนๆได้สอบถามเข้ามาแล้วก็ส่งเข้ามาได้เลยนะครับผมมีเวลาผมก็จะเปิดแล้วก็ตอบคำถามให้นะฮะ ก็จะได้ช่วยๆกันไปนะครับเพราะว่างานพวกนี้นะครับมันแบ่งปันความรู้ กันได้นะครับมันไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ slope ไปลักษณะนี้ครับนี่ slope ท้องปิง slope เล่นไปเรื่อยๆของเรานะครับไม่ต้องกลัวนะครับการประสานด้วยกาวร้อนผสม AEC ขนาดนี้นะครับ เหนียวแน่นนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่คิดจะเลือกอาชีพนี้นะครับท่านคิดถูกแล้วนะครับ แรกๆมันก็จะเจออุปสรรคธรรมดาแล้วครับซื้ออุปกรณ์มาเลยถ้าอยากเลี่ยมนะครับ ลองหัดดูคลิปแรกๆทำตามไปก่อนนะครับว่าเราทำได้ไหมด้วยตัวเราเองนะครับถ้าทำไม่ได้ก็ค่อยเข้ามาเลี่ยมนะครับค่อยเข้ามาเรียนนะฮะ add ไลน์เข้ามาติดต่อมาคุยมาอะไรกันได้นะครับไม่ใช่ปัญหานะครับให้เราลองก่อน นะครับลองดูตัวเราก่อน เนี่ยครับ slope ตรงนี้ให้มันมนๆนะครับมนๆแบบนี้ นี่มนๆแบบนี้ เห็นไหมฮะเนี่ยก็แต่งปกติแล้วนั่นแหละแล้วก็ไปขัดกระดาษทรายนะครับ ขัดกระดาษทรายนะครับอย่าลืมนะครับเบอร์800เบอร์320 800เบอร์1000นะครับ เรียบร้อยครับ ปัดเงานะครับด้วยไขปลาวาฬนะครับสีขาวนะครับไฮฟินไฮฟิน180 บาทจบนะครับจบทุกปัญหานะครับ สุดยอดของไข่ปลาวาฬนะฮะ นี่ครับ หัวนะครับหัว ตะกรุดเราใสๆเลยนะครับเป็นงานนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นออกแนวเลนขยายนะครับ นี่ครับ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับในการ เลี่ยม สำหรับบางท่านชอบเป็นหลอดตะกรุดไปเลยนะครับเพราะว่ามันมีความกลมสวยนะครับก็เลือกทำอย่างนี้ได้นะครับ ถ้าจะทำเป็น2ห่วงก็นู่นแล้วก็ทำแบบนี้2ข้างนั่นเองนะฮะ จัดไปเลยครับมันไม่เสียง่ายๆแล้วฮะ นี่ครับด้านล่างจะเป็นออกแนวขยายนะครับ นี่หัวบัวเราก็จะใสๆวิ่งๆกันเลยนะครับเพราะมันเป็น อะคริลิกทั้งดุ้นนะครับ15 มิลนะครับ แต่อยากดีไซน์หน่อยก็ฉลัวให้มันเป็นลวดลายเหมือน ฐานสิงห์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับงานแกนหนา10 มิลนะครับ แกนหนา10 มิลนะครับ เพื่อนๆต้องระวังนะครับในกรณีพระผงลักษณะนี้นะครับก็เวลาเราเลื่อยนะครับ เรา เลื่อยตอนเอาขอบนะครับเราควรใช้เลื่อยแทนการใช้หินเจียนะครับเพราะหินเจียมันสะเทือนนะฮะ อาจจะทำให้พระเนื้อผงนี่แตกได้นะครับ ค่อยๆเลื่อยค่อยๆตะไบไปนะครับงานนี้นะครับ หนักอยู่พอตัวเลยนะฮะวิธีทำแกนใสนะครับสำหรับแกนหนาๆอย่างนี้นะครับก็ใช้การ ขัดกระดาษทรายภายในนะครับเบอร์320เบอร์800เบอร์1000นะครับแล้วก็เสร็จแล้วนำแกนเนี่ยไปลนไฟให้เขาเกิดความร้อนก่อนนะครับ แต่ไม่ต้องถึงกับแกนอ่อนนะครับ เสร็จแล้วปล่อยให้เย็นสักพักหนึ่งเราก็มาขัดผ้าด้วยไข่ปลาวาฬสีขาวนะครับขัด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 จนมันใสวิ่งนั่นแหละครับ แล้วก็ไปล้างสเตคีนเรียบร้อยเสียนะครับแล้วก็มาลนไฟเข้าแกนปกตินะครับ แล้วแกนเราจะไม่กลับมาหมองอีกนั่นเองนะครับ นี่อย่างนี้ตัวแกนหนาๆอย่างเงี้ยนะครับ พระเนื้อผงลักษณะนี้เราก็ต้องระมัดระวังนะครับ แปะกระดาษกาวเลยนะครับ 2-3 แผ่นแล้วก็เลื่อยเอานะครับขอบข้างนะครับเลื่อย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 ทนเอาหน่อยครับเพื่อนๆ แล้วก็ตะไบลงไปนะครับค่อยๆตะไบไปนะครับอย่ากระชวกกระชวกแรงนะครับ สั่นสะเทือนเยอะๆนะครับเนื้อ นี่เนื้อว่านนะครับเนี่ย เนื้อว่านยาเนื้อผงนะครับมันแตกง่ายนะฮะต้องระวังเลยนะฮะ นี่ จะใช้หินเจียเจียไม่ได้นะครับเจียสะเทือนแตกมางานงอกนะครับ นี่ครับพระหนาๆอย่างนี้นะฮะ นี่ครับอย่างนี้ก็เป็นเนื้อดินนะครับเนื้อดินเนื้อว่านเนื้อดินนะครับผสมกัน เปาะมากเลยนะครับองค์นี้นะครับเป็นเนื้อว่านเลยนะฮะ เนี่ยแล้วก็ส่วนคอเขาก็จะบางๆอย่างนี้นะครับก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับ นี่ง่างตาแดงนะครับ ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับ จุดนี้ใช้เลื่อยอย่างเดียวนะครับ ก็ตอนนี้คิวก็จะยาวๆนู่นแหละครับไปถึงวันที่6ที่7กรกฎาคมนะครับณวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ส่งพระมาแล้วก็อดทนรอนะครับได้ในเรื่องของคิวนะครับ ที่อุตส่าห์เข้าใจนะครับเพราะว่า นะครับ ช่างกว่าจะได้งานแต่ละชิ้นนี่ต้องใช้ความตั้งใจสูงนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ทำกัน ง่ายๆนะครับ ในสิ่งที่ผมลงให้ดูนะครับ ก็จะเห็นแล้วว่ามันมีความยากอยู่พอตัวนะครับ ในการทำงานเลี่ยมพระนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่เข้าใจนะครับ ในเรื่องของการเลี่ยมนะครับ ก็ให้เวลาและก็ให้โอกาสช่างมาตลอดนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ สำหรับท่านใดที่จะส่งพระมาเลี่ยมนะครับ ก็แอดไลน์มานะครับ ก็ ถ่ายรูปจำนวนพระที่เราจะส่งมาทุกชิ้นนะครับ ให้เป็นหลักฐานนะครับ ถ่ายรูปส่งมาแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะให้ที่อยู่อะไรไปนะครับ ก็ส่งพระมามีวันนัดกันนะครับ มีคิวมีอะไรกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ต้องใจเย็นกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทางลูกค้านะครับ ก็ต้องทำใจรอให้ได้นะครับ ช่างก็พยายามเต็มที่นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ